นี่คือ Aura Light ครับ เป็น แอล อี ดี ช่วยถ่ายยามค่ำคืนสำหรับ Portrait Mode ของ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้าจี เครื่องนี้ครับ แบบจะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ผิวสว่างสดใส และเขาเนี่ยยังมาพร้อมกล้องหน้าขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล auto focus ด้วยนะครับ แม้ผมเองที่เป็นผู้ชายนะครับ ลองถ่ายกล้องหน้าดูก็รู้สึกว่าผิวเนียนขึ้น คมชัดขึ้น และเขาสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีด้วยนะครับ คือความคมชัด เช่นในเรื่องของคิ้วตาเนี่ยถ่ายระยะใกล้ๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถโฟกัสได้ ด้วยที่เขาเป็น auto focus กล้องหน้านั่นเองครับ ในการถ่ายยามค่ำคืนเนี่ย ผมว่าเป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับ Aura Portrait เผยทุกเฉดที่เป็นคุณ Aura Light ที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบต่อเนื่องนะครับ คือจะติดตลอดเลย ตรงนี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้นะครับ จากการทดสอบเปิดกับปิดเนี่ยเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ในเฟิร์มแวร์ล่าสุดที่เราทดสอบนะครับ Aura Light สามารถใช้งานได้ทุกโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายปกติ โหมดบุคคล หรือว่าวิดีโอกล้องหลังนะครับ ไฟตัวนี้เนี่ยเน้นฉายไประยะที่ไม่ไกลมากนะครับ ฉายกับตัวแบบที่ยืนไปสักเมตรถึงสองเมตรโดยประมาณ จะให้ผลนะครับ ให้ความสว่างที่ดูดีที่สุดครับ
ยิ่งถ้าคุณใช้กับ Portrait Mode กล้องหลังปรับหลังละลายเยอะๆนะครับ มันสามารถแยกแบบออกจากฉากหลังได้สวยงามมากๆเลย ตัวอย่างภาพนี้เป็น Portrait คูณ สอง เอ็กซ์ ครับ ก็จะมีความใกล้แบบมากขึ้น ถ้าจับจังหวะดีๆก็จะได้ภาพคมชัดแบบนี้ สังเกตครับว่า ห้าสิบ ล้านทำงานได้เต็มที่ ถ้าซูมไปดูฝั่งซ้ายจะเห็นว่าปลายผมที่ไม่ถูกเบลอละลายไปกับฉากหลังด้วย แต่ถึงแม้คุณจะไม่ได้เปิดไฟ Aura Light vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้าจี ก็สามารถถ่ายภาพกลางคืนแบบ Portrait ได้ดีครับ ลองดูองค์ประกอบแสงให้เหมาะสม ก็จะได้ภาพที่แตกต่างไป เท่านี้ก็พร้อมท่องโลกราตรีแล้วล่ะครับ
กล้องหลังที่ให้มาทั้ง สาม ตัวมีสเปคดังนี้ครับ คือกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อม โอ ไอ เอส กันสั่น ที่ใช้เซ็นเซอร์จาก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก วี แปด ล้านพิกเซล Super Wide Angle และ สอง ล้านพิกเซล Macro ครับ กล้องหลังหลักเนี่ยมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส กันสั่น หรือระบบกันสั่นที่ฮาร์ดแวร์ครับ ทำงานแบบอัตโนมัติทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ โดยที่จะมีเส้นระดับน้ำบอกเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราถือตัวเครื่องได้ระดับหรือเปล่า และมีตัวของลูกบอลไกด์มานะครับว่าตอนนี้มีความนิ่งของการถือเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ วิดีโอกล้องหลังสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดก็คุณเปิดโหมดกันสั่นเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี แทน เราสามารถเปิดได้นะครับว่าเป็นระบบกันสั่นแบบมาตรฐานปกติ หรือกันสั่นแบบพิเศษครับ การสั่นปกติเนี่ยผมว่ามันก็เก็บได้นิ่งได้ลื่นได้เนียนประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากกันสั่นแบบมากๆเลยเนี่ยเราก็สามารถเปิดที่เป็นแบบพิเศษได้ มันจะนิ่งกริบๆเลยแหละ ใครชอบถ่าย Vlog นะครับ ครั้งนี้ทำได้ไม่ผิดหวัง ซึ่งเราสามารถถ่ายกลางคืนให้คมชัดมากขึ้นนะครับ ด้วยโหมด Super Night Video นั่นเอง และสำหรับภาพถ่ายปกติทั่วไปนะครับก็ทำได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายวิวอาหารสถาปัตยกรรมต่างๆถ่ายน้องหมาน้องแมวคมชัดดี
พามาดูภาพถ่ายเพิ่มเติมในโหมดต่างๆกัน ในโหมด Night ตอนกลางคืนเนี่ยสามารถเก็บแสงต่างๆได้กลมกล่อมดีครับ และสามารถเปิดกล้อง Super Wide Angle แปดล้านพิกเซลสำหรับ Night Mode ได้ด้วย กล้อง macro สองล้านพิกเซล ได้ภาพคมชัดประมาณนี้ใช้งานจริงได้ ลองมาดูกล้องหลังกับผู้ชายบ้านๆมั้งครับ ผมว่ารอบนี้เนี่ยถ้าคุณเปิด Beauty กล้องหลังเนี่ยเขาเกลี่ยผิวมาได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ว้าว ดูดีขึ้นเยอะฮะ ก็เรียกว่าหน้าเรียวขึ้น จมูกเรียวขึ้นนะครับ มีความตาโตมากขึ้น เฮ้ยคุณ ถ้าคุณปรับเหมาะสมเนี่ยผมว่าเขาสามารถที่จะเกลี่ยผิวคุณได้หล่อขึ้นไม่น้อยเลยนะฮะ <laughs> และถามว่าไฟ Aura Light เนี่ยมันใช้เฉพาะตอนกลางคืนไหม ก็ไม่ครับ แบบตัวอย่างนี้เนี่ยผมถือกล้องหลังถ่ายตัวเองเลยนะฮะ ในระยะใกล้ๆประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ ชัดกริบกริบห้าสิบล้านพิกเซลกล้องหลังครับ ใครอยากเน้นหน้าคุณตอนกลางวันนะครับ เปิดโหมดนี้ เปิด Beauty เปิดหลังละลาย คุณจะได้หน้าคุณนี่คมชัดมากในตอนกลางวันเลยล่ะครับ แต่กล้องหน้าก็ให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซล auto focus เช่นกันครับ และจะเน้น Eye Auto Focus เป็นพิเศษด้วยครับ อย่างตัวอย่างนี้เราถ่ายสดๆตรงนี้ไม่ได้ใช้แอปอะไรเพิ่มเติม ได้ภาพแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับ มันชัดทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าจริงๆ ส่วนภาพนี้จะเป็นการปิด Beauty ทั้งหมด
Know when your body feels so tired.
สำหรับกล้องหน้าที่ไม่ได้มีไฟ แอล อี ดี Aura Light มาให้ แต่ก็สามารถเก็บภาพตอนกลางคืนได้สวยงามดีครับ จะเน้นผิวออกโทนขาวเลยและ Beauty จะปรับผิวให้เนียนมากครับ ในขณะที่รูปหน้าก็จะปรับล้อมากับกล้องหลัง แต่ถ้าอยากได้ความสว่างเพิ่มก็สามารถเปิดไฟออร่าในหน้าจอได้ ตัวอย่างเหล่านี้ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ คุณจะเห็นว่าแบบก็สว่างมากขึ้นได้
อุปกรณ์สำคัญที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะเป็นเคสใสนะครับที่สามารถใส่ได้พอดีกับตัวเครื่องนะครับโดยที่แม้หน้าจอของ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี เนี่ยจะเป็นขอบโค้ง Curved Display มานะครับแต่ขอบของเคสเนี่ย ที่บางมากๆแล้วนะครับก็สามารถที่จะเกาะกับตัวเครื่องได้แน่นครับโดยที่มันไม่ได้กินเข้าไปในบริเวณของหน้าจอขอบโค้งเลยนะครับและก็จะมีการเพิ่มขอบความหนาของเคสบริเวณ housing ของกล้องนิดนึงนะครับเวลาที่เราวางกับพื้นโต๊ะเนี่ยตัวกล้องนะครับก็จะได้ไม่เป็นรอยนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็คือ vivo Flash Charge Adapter ครับสูงสุดที่ หกสิบหก วัตต์เลย Adapter ชาร์จเร็ว มีแถมให้ในกล่องนะจ้าไม่ตัดออกนะครับพร้อมกับสายชาร์จนะครับเราสามารถชาร์จเร็วนะครับ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้น ข้อจำกัดนิดนึงนะครับก็คือตัวเครื่องที่บางเนี่ยก็จะมีขนาดแบตเตอรี่ที่กระชับมากขึ้นนะครับคือ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ถามว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานไหม ด้วยหน้าจอที่ใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ซี พี ยู ที่เร็วแรงประมาณหนึ่งรองรับ ห้าจี การใช้งาน ห้าจี หนักๆเนี่ยมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ดีใครที่ใช้งานอย่างหนักหน่วงนะครับก็จะแลกมาด้วยตัวของ vivo Flash Charge หกสิบหก วัตต์นะครับที่มันชาร์จได้รวดเร็วมากๆ พักเที่ยงแป๊บเดียวเนี่ยเต็มก้อนหรือว่าได้ครึ่งก้อนแล้วนะฮะพอที่เป็นข้อที่ยืดหยุ่นนะครับหรือว่าหักล้างกันได้บ้าง ด้วยน้ำหนักที่ไม่ได้เยอะนะครับทำให้เขาสามารถจับถือได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อขอบบางแล้วจะจับถือยากไหมตัวเครื่องจะลื่นหรือเปล่าเนี่ยดูสิ จับสองนิ้วแบบนี้นะครับก็อยู่สบายๆเลย
ความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น และขอบของตัวเครื่องหนาเพียง สองจุดสาม มิลลิเมตรทำให้ finishing จับถือแล้วรู้สึกดีมากๆครับ อย่างตัวอย่างนี้คือสี Noble Black ที่เป็นสีดำที่มีประกายระยิบระยับราวกับดวงดาวบนท้องฟ้า เคลือบฝาหลังมาด้วย Full Alite เอ จี ทำให้ขับสีดำได้โดดเด่นมากขึ้น และประกายระยิบระยับมากขึ้นครับ และสีของตัวเครื่องมีให้เลือกอีก สอง สีครับ คือ Flowing Gold และสี Emerald Green สีเขียวหยก พร้อมฟีเจอร์ Color Changing ที่ฝาหลังสามารถเปลี่ยนสีได้ ด้านบนของตัวเครื่องจะเขียนว่า Professional Portrait มาพร้อมไมค์ตัวที่ สอง และ ยู เอส บี-C ที่ด้านล่างครับ
ประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์มาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ MediaTek Dimensity เจ็ดพันสองร้อย สี่ นาโนเมตรเทคโนโลยีที่ทำความเร็ว AnTuTu Benchmark ได้ถึง หกแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆครับ และพ่วงมากับ แรม แปด กิกะไบต์ และ สิบสอง กิกะไบต์ โดยที่สามารถใช้ฟังก์ชัน Extended RAM หรือการยืมรอมมาเป็น แรม ได้อีก แปด กิกะไบต์ ครับ โดย vivo บอกว่าในรุ่น แรม แปด กิกะไบต์ เนี่ยจะสามารถเปิดแอป Background ได้ ยี่สิบเจ็ด แอป และ สิบสอง กิกะไบต์ จะเพิ่มได้เป็น สามสิบหก แอป นั่นเองทั้งสองรุ่นย่อยเนี่ยมาพร้อมกับ ROM หรือ Storage ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ครับ อย่างไรก็ดีเขาไม่สามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้แล้ว เพราะถ้าใส่ซิมจะเป็นแบบ สอง สล็อตที่รองรับ สอง นาโนซิมเท่านั้น สำหรับ station การทดสอบเกมวันนี้เราทดสอบกัน สอง เกม เริ่มต้นด้วย Asphalt เก้า ก่อนเลย ซึ่งต้องบอกว่ามันลื่นไหลดีมากครับ หน้าจอใหญ่เต็มตา การกดในตัส sprint เบรก drift ต่างๆทำได้ดีครับ องศาความโค้งของหน้าจอไม่ได้เป็นปัญหาต่อการเล่นเกมครับ เพราะว่านิ้วเราเนี่ยจะเข้ามาจากด้านข้าง หรือว่าบริเวณมุมเครื่องนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นความแหลมคมหรือว่าทิ่มนิ้วเราเลย เกมต่อไปคือ อาร์ โอ วี ด้วยพลังของ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย และ จี พี ยู เป็น Mali จี หกหนึ่งศูนย์ แน่นอนครับว่ามันสามารถเล่นระดับ High Frame Rate หกสิบ เฟรมได้แช่ๆเลยแหละ ตลอดทั้งเกมไม่มีอาการกระตุกให้เห็นครับ กด skill ตรงไหนไปตรงนั้น อย่างตัวที่ผมชอบเล่นคือ Tail ที่เวลากด ulti จะต้องลากนิ้วและเล็งไปที่จุดที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ ก็ทำได้ดีครับใน vivo ครั้งนี้ และเล่นไปประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็ลดไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยที่เล่นต่อเนื่องมาหลายเกมประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในห้องแอร์ ยี่สิบห้า องศาตามมาตรฐานของเว็บไซต์เรา ก็เรียกว่าความร้อนเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ เท่านั้นเอง ระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Android สิบสาม ที่ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบสาม Global ลื่นไหลใช้งานสะดวก และแสดงผลมาบนหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Curved Display Full เอช ดี Plus ที่มี Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หน้าจอนี้รองรับถึง หนึ่งพัน ล้านสี ไม่ว่าคุณจะดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกมก็เต็มตา โดยที่มันจะไม่ได้วีวีหรือมีความสดใส มี stat ที่แน่นจนเกินไป ไม่ต้องเน้นเรื่องของ Entertainment Multimedia มันก็สามารถใช้งานได้สบายตาดีครับ สีดำดำสนิทดี แบบใช้งานกลางแจ้งก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งาน ผมว่าหน้าจอ AMOLED ครั้งนี้สอบผ่านครับ อย่างไรเป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดายไปหน่อยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยลำโพงไม่ได้เป็นสเตอริโอนะเป็นลำโพงเดี่ยวที่ด้านล่างของตัวเครื่องแต่คุณภาพเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปเลยครับในการใช้งานปกติผมว่ารุ่นนี้เนี่ยลำโพงค่อนไปทางดังด้วยซ้ำไปเช่นการใช้งาน TikTok ตรงนี้นะครับ
ระบบสแกนนิ้วครั้งนี้มาอยู่ใต้หน้าจอครับ สามารถทำงานได้รวดเร็วดี กดปุ๊บก็สแกนปั๊บครับ และเราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าจอนะ ตอนที่หน้าจอดับอยู่ก็สามารถสแกนนิ้วได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆครับ
และทั้งหมดนี้คือ vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี ครับสำหรับผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์เลยครับ และเจอกันคลิปหน้ากับผมพัท 3PAT Review ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใด วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย สวัสดีครับ